ต่อมาคุณแก้วตะวัน พวงบุบผา กราบนมัสการพระครูท่านสมณะท่านสิกขมาตุด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เรื่องการรักษาศีลให้เป็นปกติ ธรรมดาในชีวิตประจำวัน อันที่จริงก็ทำได้ไม่ยากนัก แต่เนื่องจากตอนนี้ดิฉันทำกสิกรรมไร้สารพิษ อดไม่ได้ที่จะฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ในดิน เพราะเวลาถากหญ้าขุดดินก็จะพลาดไปโดนสัตว์ พวกกิ้งกือไส้เดือนตาย แม้จะระวังแล้วก็ตาม วิบากน่าจะเยอะอยู่ใช่ไหมคะ วิบากไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ที่ ตอบว่าวิบากไม่เยอะนี่ไม่ใช่อาตมาพูดเอง พระพุทธเจ้าก็ตรัสไปแล้วว่า กรรมที่คุณทำไม่มีเจตนา ไม่เป็นกรรมไม่เป็นวิบาก จริงๆมันเป็นกรรมเป็นวิบากเหมือนกัน แต่เป็นกรรมเป็นวิบากข้างเดียว คุณไปเหยียบมดตาย คุณไม่เจตนา แต่มดมันอาฆาตคุณไหม มันเดรัจฉานมันอาฆาตคุณ มันตบมือข้างเดียวข้างเราเนี่ยแม้จะตบมาหาเราเราก็ยอมเขาเพราะเราไม่รู้นี่ไม่มีเจตนา แต่จริงๆแล้วนี่นะมันจะห่างกัน สัตว์ที่ยังไม่เซลล์ไม่เท่าไหร่สัตว์ที่ยังชั้นต่ำกับชั้นสูง กว่าจะวิบากมันจะมาสัมพันธ์กันนาน นานมากจนกระทั่งคนผู้ที่สูงแล้วนี่บรรลุอรหันต์หายไปแล้ว สัตว์พวกนี้ต้องค่อยเจริญขึ้นมาตามเพราะฉะนั้นมันจะไม่มาทันกัน มันจะไม่มาทันกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าสัตว์เล็กสัตว์น้อยจริงๆนี่นะ มันจำเป็นนะ คนที่ทำกสิกรรมมันต้องสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันอยู่ในดิน เป็นสัตว์ที่ยัง เซลล์ยังไม่มาก และ เป็นสัตว์ที่ยังไม่เจริญเท่าไหร่ นะมันยังไล่ไม่ทันอย่างที่อาตมาอธิบายให้ฟัง เพราะก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะไม่งั้นมันจะโอ้โห ถี่รอดตาช้างห่างรอดตาเรน มันจะเกินไปมันก็เลยทำอะไรไม่ได้สักที นะแต่เราก็ไม่ประมาทเราไม่มีเจตนาจริงๆมันระมัดระวัง สุดวิสัยก็แล้วไปจบไม่มีเจตนาไม่เป็นกรรมตามพระพุทธเจ้าสอนนะอย่างนั้นก็แล้วกัน